ผักตบชวาเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ใน 1 เดือนผักตบชวาเพียง 1 ต้นอาจขยายพันธุ์ได้มากถึง 1,000 ต้น ถึงแม้น้ำจะแห้งจนต้นตาย แต่เมล็ดก็ยังมีชีวิตต่อไปได้นานถึง 15 ปี และทันทีที่เมล็ดได้รับน้ำที่เพียงพอ ก็จะแตกหน่อเป็นต้นใหม่ กีดขวางการเดินทางของน้ำ ส่งผลให้อัตราการไหลและการระบายน้ำลดลง ทำให้ระบบนิเวศเสียหาย แม้ผักตบชวาจะสามารถดูดซึมธาตุอาหารที่เป็นตัวการทำให้น้ำเสีย แต่เมื่อมีปริมาณมากเกินไปจะส่งผลกระทบกับสิ่งมีชีวิตใต้น้ำ กลายเป็นปัญหาทางน้ำ และทวีความรุนแรงจนเป็นปัญหาระดับประเทศ ทำให้รัฐบาลต้องเสียงบประมาณในการกำจัดผักตบชวาจำนวนมาก คลองประเวศบุรีรมย์เป็นหนึ่งในอีกหลายคลองในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ที่ประสบปัญหาผักตบชวาหนาแน่น จนส่งผลต่อการบริหารจัดการน้ำทั้งในช่วงฤดูแล้งและฤดูน้ำหลาก กรมชลประทาน โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ไชยานุชิต จึงเดินหน้ากำจัดผักตบชวาในคลองประเวศบุรีรมย์ความยาวกว่า 18 กิโลเมตร ตามมาตรการบริหารจัดการน้ำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำไปยังพื้นที่การเกษตรและการประปา ในพื้นที่อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ รวมไปถึงอำเภอบ้านโพ และพื้นที่บางส่วนของอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา นอกจากนี้ยังเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับฤดูน้ำหลาก ช่วยให้การระบายน้ำจากพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก ลงสู่แม่น้ำบางปะกงทำได้เร็วยิ่งขึ้น ช่วยลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่จะเกิดกับประชาชนให้ได้มากที่สุด